ยิ่งนักความรักทำลายจนตรมโอ้เธอคงเห็นลางรมมาหลอกมาชมจนสมทางหน้าใจ หลอกฉันให้มีหวังมันมาหลอกรักกัน จนฉันไปเฝ้าครวญรำพึงคนหนึ่งอะไรผูกพันรักไว้เพียงเธอใช้ ความเป็นชายเที่ยวล่าหญิงทุกรายดัง เนื้อสายที่เจอหลอกลวงจนฉันละเมอใจเธอทูลเธอ เพียงเธอเพลอลองบำเรอจนสมใจเธอโถ เธอมาลืม โอ้คนใจร้ายปองมา